ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง อั้ม อธิชาติ รีวิว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปรียบตัวเองเป็นงูใหญ่ที่ดุดันพิษแรง ต้องบอกเป็นปีที่พระเอกหนุ่ม อั้ม อธิชาติ เจอทั้งความเปลี่ยนแปลงเจอทั้งกระแสสังคมและเรื่องราวดราม่าไม่น้อยเลย ล่าสุด วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มอั้มก็ได้เคลื่อนไหวในช่วงศักราชใหม่รีวิวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พร้อมกับเปรียบตัวเองเป็นปีงูใหญ่ที่ทั้งดุดันและพิษรุนแรงที่สามารถตายจากพิษและรักษาได้ด้วยพิษ โดยงานนี้หนุ่มอั้มก็ได้ร่ายข้อความเอาไว้ยาวเหยียดว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีปีที่แล้วมีเรื่องราวต่างๆทั้งในสังคมและเรื่องราวส่วนตัวเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมายทุกอย่างเป็นบททดสอบให้เราได้เห็นตัวเองทดสอบตัวเองเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปวนเวียนแบบนี้เสมอ ถ้าจะรีวิวตัวเองก็เป็นปีงูใหญ่ที่ดุดันพิษรุนแรงบาดแผลจากพิษก็ตายได้แต่อีกด้านหนึ่งก็รักษาได้ด้วยพิษงู ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ผ่านเรื่องราว ความเปลี่ยนแปลงอุปสรรคมากมายในปีที่ผ่านมาเมื่อล้มให้ลุกยืนเมื่อยืนให้วิ่งต่อเมื่อเหนื่อยให้นั่งพักเมื่อพักให้สู้ต่อท้อได้ถอยได้แต่ต้องถอยเพื่อก้าวกระโดดบางวันดีบางวันไม่ดีเป็นเรื่องปกติเสียใจได้แต่ใจอย่าเสียไม่มีอะไรเป็นของเรา เราเปลี่ยนใครไม่ได้แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้ไม่มีใครเข้าใจเราและเขาได้ทุกเรื่องรับรู้การเปลี่ยนแปลงแบบเข้าใจในธรรมชาติเริ่มต้นปีด้วยการอนุโมทนาบุญถวายอาหารพระร่วมกันนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้าอธิชาติชุมนานนท์ชื่อเล่นอ้ำเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นบุตรของวีรพงษ์ชุมนานนท์กับบุญญาพรหรือพัชรีพร สาคริกต่อมาบิดาและมารดาได้เลิกรากันและมารดาได้สมรสใหม่ อธิชาติจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนทวีทาภิเษกอธิชาติมีพี่น้องสามคนอ้ำเป็นคนกลางโดยมีพี่สาวและน้องสาวอย่างละคน น้องสาวชื่อณัฐการชื่อเล่น อ้อมด้วยอายุห่างกันคนละสองปีทำให้ทั้งสามมีความสนิทสนมกัน อีกทั้งเป็นเครือญาติกับอภิรดีภวภูตานนท์นักแสดง โดยอภิรดีได้เปิดเผยเป็นครั้งแรกในรายการ แฉ ออกอากาศทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ว่าตนมีศักดิ์เป็นอาหรือลูกพี่ลูกน้องของบิดาอธิชาตินั่นเอง ด้านชีวิตส่วนตัวเคยแต่งงานกับนักร้องและนักแสดง นัทมีเรียเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์และวันครอบครัว หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมา ห้า ปีปัจจุบันเลิกรากันแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมา สิบ ปี ไม่มีการจดทะเบียนสมรส นอกจากงานทางด้านการแสดงแล้วยังมีธุรกิจสร้างหนังชื่อบริษัท ไวไลโซไซตี้และจัดเวทีประกวดค้นหานักแสดงหน้าใหม่ของเมืองไทยในรายการ The Idol Project The Idol Project คนดีมีจริงผู้ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายรับโอกาสร่วมงานกับช่อง สาม ซึ่งได้ทำการจัดประกวดทุกปีอีกด้วย